สวัสดีครับ ผมอาร์ท ท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกครับ Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองสามแปด นะฮะ มาคันนี้มาจัดชุดท่อ Euro Art Exhaust นะครับ คันนี้เป็น SET A นะฮะ ต้องการให้อัตราเร่งลื่นขึ้นนะครับ แล้วก็ซุ้มเสียงสปอร์ตสปอร์ตไม่ต้องดังเกินนะครับไปดูงานนะฮะ คันนี้จัด body part มาลงตัวชุดล้อแบบเต็มระบบแล้วนะฮะ อันนี้แต่งทุกอย่างแล้วก็เลยมีท่อซะหน่อยนะฮะ ก็เลือกเป็นแบรนด์ Euro Art แล้วกันนะฮะ ที่เหมาะสำหรับ Mercedes-Benz เป็นหม้อ twin นะสองลูกนะครับ งานสแตนเลสดัด Full ซี เอ็น ซี นะครับ สูตรเสียงซุปเปอร์คาร์แต่คันนี้ออกนุ่มๆนะครับก็ทำแต่ชุดท้าย เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะครับสักครู่หนึ่ง เสียงหล่อๆแบบสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้นะฮะ ใน Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองสามแปด นะครับ สนใจอยากได้แบบนี้มาที่ อาร์ท ท่อซิ่งได้เลยครับ ขอบคุณครับ